ช่วงแนวโจทย์ฮิตเป็นช่วงที่พี่ยูคัดนะคัดสรรแนวโจทย์ที่อยู่ในแต่ละระดับในแต่ละสนามของประเด็นสำคัญที่ร้อนแรงอยู่ในแต่ละ EP มาให้น้องๆดูว่ากรรมการนะคะ ใช้โจทย์ว่ายังไงมี keyword หลักคำไหนที่ควรจะต้องโฟกัส มีลูกล่อลูกชน มีเงื่อนไขลูกเล่นอะไรที่ควรจะต้องทดเอาไว้ ก่อนที่จะคิดหาคำตอบนะคะ มาดูกันที่แนวโจทย์นะคะ ภาษาไทยเพชรยอดมงกุฎม.ปลายนะคะ อย่างเช่นข้อสอบถามว่าแบบนี้ค่ะ ข้อความดังกล่าวให้บทอ่านมาให้ข้อความมา มีข้อบกพร่องหลายประการ ยกเว้นข้อใด ถามว่าแล้วไหนอะคะคำว่ากำกวม และไหนอะครับคำว่าภาษากำกวมไม่เห็นมีอยู่ในโจทย์เลย น้องขาภาษากำกวมเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะหรือข้อบกพร่องในการใช้ภาษาแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่ามีข้อบกพร่องนะคะ ข้อบกพร่องในการเขียน ข้อบกพร่องในการใช้ภาษา น่าจะมีเรื่องของภาษากำกวมรวมอยู่ด้วย แล้วถ้าเราเหลือบไปดูที่ choice นะคะเหลือบไปดูที่ choice ก็จะเจอคำว่ากำกวมอีกเช่นเดียวกันนะกำกวมถือว่าเป็นลักษณะภาษาที่บกพร่องประเภทหนึ่งด้วย นอกจากนั้นแล้วก็ยังจะมีเรื่องของภาษาฟุ่มเฟือยนะคะ การใช้คำเชื่อมที่ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องนะหรือการใช้คำภาษาต่างประเทศโดยไม่จำเป็นการใช้ภาษาต่างระดับ ยังคงมีอีกหลายประเด็นนะคะ เรื่องภาษากำกวมถือเป็นหนึ่งในเรื่องของข้อบกพร่องในการเขียนนะคะ โอเค ถัดมาไปดูต่อที่ข้อสอบนะคะ สนามภาษาไทยเพชรยอดมงกุฎม.ปลาย โอเน็ตม.6 แล้วก็ภาษาไทยวิชาสามัญใช้โจทย์คล้ายกันหรือเหมือนกันเลย ทั้ง 3 สนามย่อยนี้ อย่างเช่นกรรมการเคยถามว่า ข้อใดใช้ภาษากำกวม ข้อใดใช้ภาษาไม่กำกวม นั่นก็คือมาแล้วค่ะคำหลักก็คือคำว่ากำกวมกำกวม แต่แตกต่างกันที่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขเพิ่มเข้ามา อย่างเช่น ไม่กำกวม ไม่ปรากฏไม่ใช้ภาษากำกวมหรือเปล่า เท่านั้นเองนะงั้นกำกวมแปลว่าแปลหรือเข้าใจได้มากกว่า 1 ความหมาย เป็นข้อสอบวัด IQ ทางภาษาด้วยนะว่าจะแปลออกมาเป็นความหมายไหนได้บ้างนะคะโอเค ไปดูที่ O-NET ม.6 บ้างพี่ๆม.6 นะประโยคใดไม่กำกวม เปลี่ยนจากคำว่าข้อใด เปลี่ยนจากคำว่าข้อความใด กลายมาเป็นประโยคใดนะคะกำกวมก็ยังคงเป็น keyword หลักที่จะต้องโฟกัสนะคะมีเงื่อนไขเพิ่มเข้ามาคือไม่เท่านั้นเอง ไปดูที่นะคะตัวอย่างถัดมาข้อความส่วนใดใช้ภาษากำกวมอีกแล้ว และตัวอย่างสุดท้ายนะคะมาจากข้อสอบวิชาสามัญถามว่าข้อใดมีความหมายกำกวมนะ keyword หลักก็กำกวมอยู่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นความหมายกำกวมนะใช้ภาษากำกวม ก็ยังคงต้องโฟกัสเรื่องของการแปลหรือเข้าใจได้มากกว่าหนึ่งความหมาย จึงเรียกว่าเป็นภาษากำกวมค่ะ และนี่คือแนวโจทย์ฮิตนะคะที่ตัดมาให้เนาะจากคลังข้อสอบที่ยูมีในแต่ละระดับนะอันนี้ให้มาดูเป็นน้ำจิ้มก่อนว่าออกแนวไหนออกแบบไหนได้บ้าง
Ultimate Thai New Version ยกเครื่องใหม่ พร้อมสอบเข้ามหาวิทยาลัยแบบครบเข้ม ครอบคลุมเนื้อหาภาษาไทย ตามหลักสูตรและ Test Blueprint สกัดเนื้อหาที่จำเป็น ปักหมุดครบประเด็นที่เคยออกสอบ ตะลุยโจทย์คัดสรรหลากปี เพิ่มความมั่นใจเต็มที่ด้วยโจทย์เก็ง จัดกระบวนท่าวิธีคิดด้วย Harmonic Memo สมัครวันนี้รับฟรีสิทธิ์ทดลองสอบ VP Test for TCAS 66 สมัครเลยที่ webythebrain.com และที่ V ทุกสาขา